สวัสดีนะคะแอดมาลงหวยแนวทางหวยลาวสตาร์ให้นะคะลาวสตาร์ในวันที่26นะคะส่วนผลลาวสตาร์ในวันที่15แอดให้ไปนะคะแอดให้56นะคะก็เข้าไปที่65ล่างนะคะ มาดูแนวทางกันต่อนะคะวันที่26นะคะว่าแนวทางลาวสตาร์เนี่ยแอดฟันรูดเน้นรูดหรือว่าแอด คำนวณได้ตัวไหนนะคะ ก่อนอื่นคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ที่เป็นเพียงสื่อเท่านั้น แค่การคิดคำนวณ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 SP พารวยให้แอดด้วยนะคะยังไงแอดก็ขอฝากด้วยนะคะมาดูกันเลยค่ะ แนวทางลาวสตาร์ในวันที่26นะคะ ลาวสตาร์นะคะในแนวทางลาวสตาร์ในวันที่26มาดูกันนะคะว่าแอดคิดคำนวณได้ตัวไหนบ้างนะคะ ยังไงแอดก็เป็นแค่การคิดคำนวณเท่านั้นนะคะเพราะว่าแอดก็ไม่รู้นะคะว่าหวยจะเข้าหรือหวยจะหลุดนะคะ แอดก็ลงให้แค่เป็นแนวทาง เป็นแอดเป็นแค่สื่อเท่านั้นนะคะไม่รู้ได้นะคะว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ลาวสตาร์ในวันที่26นะคะ ถ้าจะวิ่งหรือถ้าชอบยังไงก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแอด ฟันลูดเน้นเน้นวิ่งลูดให้ที่2นะคะ ฟันลูดที่2เน้นเน้นวิ่งลูดที่2นะคะลาวสตาร์ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ คู่แรกของแอดคือ60 65แล้วก็62 90 95 92 20 25 29เอ้ย22นะคะพูดผิด นี่นะคะที่แอดคิดคำนวณออกมาได้นะคะมี9คู่เหมือนเดิมนะคะทุกแนวทางของแอดเนี่ยแอดคำนวณได้จะมี9คู่นะคะ ตามนี้เลยถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะแอดลงให้แค่แนวทาง แอดฟันรูดที่2นะคะ2อะไรแอดเน้นให้ไปเลยที่9229ถ้ามาเบิ้ลก็มา22นะคะ แต่ใจแอดไม่ค่อยเท่าไหร่ใจแอดมันอยู่ที่ เนี่ย ถ้าแอดเล่นนะคะ6006 9009เนี่ยนะคะ ฟันรูดที่2ก็จริงแต่ใจมันอยู่ที่0กับ9 6006 0990นะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะแอดลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะยังไงแอดก็ขอฝากช่อง YouTube 99 FP พารวยด้วยนะคะ คลิปนี้แอดขอฝาก เพียงแค่นี้นะคะแอด ลงให้แค่เป็นแนวทางนะคะยังไงก็ขอฝากช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ